รู้ดีเธอน่ะใจร้ายแต่ก็ไม่ไหวจะยอมรับ ก็รู้ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง รู้ดีว่าต้องพอแล้วแต่ก็ไม่เคยทำอย่างนั้น เหมือนตัวเราไม่เคยสำคัญ เจอเธอทุกทีก็หลงทางไป เพียงสบตาเธอ วันเวลาย้อนคืนมา หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง
เขตสองนะครับท่านดรสุภชัยจันทุมนะครับได้ปรากฏตัวด้านบนเวทีครับเพื่อที่จะรับการกล่าวนะครับรายงานจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนาดรอุทัยพลีกรรมครับขอกราบเชิญทั้งสองท่านครับ
ท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสองนะครับ แล้วก็คณะ คณาจารย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนโรงเรียนเลยตาดพัฒนาที่เข้ารับการอบรมทุกคนนะครับ ในนาม โรงเรียนเลยตาดพัฒนาและองค์การบริหารส่วนตำบลเลยวังไสนะครับ ได้ร่วมกับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจัดการอบรมการใช้แท็บเล็ต ให้กับชุมชน อบรมการใช้โปรแกรม อีบุ๊ก ให้กับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนเลยตาดพัฒนา อบรมการใช้สื่อ ดี แอล ที วี ให้กับคณะครู โรงเรียนเลยตาดพัฒนาและคณะครูใน กลุ่มคุณภาพหอหลวง อบรมภาษาจีนเบื้องต้นให้กับผู้ร่วมการอบรมคณะครูนักเรียนและผู้สนใจ พร้อมติดตั้งโปรแกรมห้องสมุดมอบสื่อการเรียนการสอน อี ดี แอล ที วี ให้กับโรงเรียน การจัดอบรมครั้งนี้ ผู้เข้าอบรมทั้งสิ้น หกสิบ ท่าน ระยะเวลาการอบรม สอง วัน ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด มีนาคม
สำนักวิทยาบริการ และเทคโนโลยีสารสนเทศ คณาจารย์และก็บุคลากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเลยตาดนนพัฒนา เพื่อนครู ท่านกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเลยตาด และก็นักเรียนที่รักทุกคน วันนี้ยินดีนะครับมีโอกาสได้มาร่วมในกิจกรรมสำคัญของโรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา เป็นความโชคดีของโรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา ที่วันนี้ได้มีโอกาส ได้รับได้รับโอกาสที่ดีจากสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับ ได้มาจัดบริการวิชาการนอกสถานที่ ทราบว่าปีหนึ่งมาไม่กี่ครั้งนะ ปีหนึ่งออกโครงการครั้งสองครั้งเนี่ย เพราะฉะนั้นเลยตาดได้รับการคัดเลือกถือว่าเป็นโชคดีแล้ว โรงเรียนนี้ถือว่าเป็นโรงเรียนที่อยู่ไกลที่สุดของอำเภอภูหลวงนะครับ การเดินทางค่อนข้างที่จะใช้เวลาแล้วก็ลำบากพอสมควร ถ้าไม่ตั้งใจมาจริงๆเนี่ยมาไม่ถึงนะครับสำนักวิทยาบริการและก็เทคโนโลยีสารสนเทศนะขอบคุณบุคลากรจากศูนย์ทุกศูนย์ที่อยู่ในสำนักนี้นะครับ ขอบคุณทางท่านผอ.อุทัย ดร.อุทัยปรีกาพร้อมผู้อำนวยการโรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา และก็คณะบุคลากรที่มีความตั้งใจที่จะพัฒนาคุณภาพผู้เรียนคุณภาพครูนะครับ รวมทั้งชุมชนด้วย เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันในการที่จะพัฒนาต่อไป ขอบคุณขอบใจนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ใกล้ปิดเทอมแล้วก็ยังไม่ได้ปิดนะ ยังมานั่งอบรมมาพัฒนาอยู่ เข้าใจว่าที่นั่งอยู่นี่นี่มีนักเรียนชั้นมัธยมเป็นหลักเนาะ มัธยมเป็นหลักนะ อาจจะมีประถมบ้างนะครับ บางส่วนที่สนใจที่ที่เข้ามาเป็นกลุ่มเป้าหมายด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะทำให้การอบรมโครงการบริการวิชาการสู่ท้องถิ่นในครั้งนี้นะครับ ขอให้บรรลุเป้าหมายตามที่ตั้งไว้ทุกประการ ก็ได้เวลาสมควรนะครับ ก็ขอเปิดการอบรมโครงการบริการวิชาการสู่ท้องถิ่นของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยณ บัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการดรสุภชัยจันทร์ภูมิเป็นอย่างสูงนะครับก่อนที่จะเข้าสู่นะครับกระบวนการนะครับที่เราได้วางเอาไว้ นะครับในความไกลเนี่ยย่อมมีความใกล้นะครับและยิ่งจะใกล้ไปอีกนะครับโลกนะครับที่กว้างอยู่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันที่เรามาในวันนี้นะครับทางผู้ที่ จะนำนะครับความใกล้ความกระชับนะครับแห่ง วิทยานะครับแห่งความรู้ต่างๆนะครับที่จะเข้าเข้าสู่นะครับกระบวนการที่เกิดขึ้นในวันนี้กับผมขอเรียนเชิญนะครับท่านอรินชัยหามณีหัวหน้าสำนักงานผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะครับได้พบปะพูดคุยครับขอเรียนเชิญด้านบนเวทีครับ
ผู้อำนวยการ เขตพื้นที่การศึกษาเลยเขตสองนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนเลยเลยตาดโนนพัฒนานะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับ เป็นโครงการที่ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศของเรา จัดนะครับ จัดทุกปีแต่เมื่อก่อนคือจัดต่างศูนย์นะครับเป็นศูนย์ศูนย์แต่ละศูนย์นี่จัดต่างคนต่างจัดนะครับแต่เรามีการจัดรวมตัวกันครั้งแรกแล้วก็ที่ที่โรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนานะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่ ภารกิจของเรามีสี่ศูนย์เนี่ยลง top form ไปเลยนะครับ top team นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคือ อยากให้มากอยากให้ได้มากกว่านี้นะครับแต่เพียงแต่ว่า กลุ่มเป้าหมายเราเนี่ยกลัวรับไม่ได้นะครับก็เอา แค่นี้ก่อน ตามที่เราให้มานะครับที่ที่โครงการก็มีโครงการย่อยๆลงมานะครับก็มี อี ดี แอล ที วี นะครับ อี ดี แอล ที วี แล้วก็แถมแถม Photoshop ด้วยนะครับสำหรับครูนะครับการใช้ อี ดี แอล ที วี แล้วก็ Photoshop ตามไปด้วยนะครับ ห้องสมุดส่วนห้องสมุดก็มีการลงโปรแกรมนะครับโปรแกรมการใช้ห้องสมุดแล้วก็มีการจัด จัดห้องสมุดให้ด้วยนะครับครูผู้รับผิดชอบก็ กรุณาตรงไหน ต้องการอย่างไรนะครับตามหลักวิชาการห้องสมุดทางเขตเคยใช้อะไรยังไงก็สามารถที่จะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเพราะว่างานนี้ถือว่าเป็นงานแรกที่เราออกมารวมกันนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งไม่รู้ว่าจะที่ไหนนะครับตอนนี้กำลังมีการเช็คกันว่าอาจจะลงที่ใดนะครับอาจจะเป็นทางโซน ด่านซ้ายนะครับ
นะครับวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับเราเราเตรียมนะครับเลยตาดนะครับเราเตรียมที่จะนำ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 ความเป็นต้นน้ำนะครับความเป็นต้นน้ำแห่งชีวิตนะตรงนี้นะครับ นะครับเตรียมเอาไว้นะครับแต่บางอย่างต้องเตรียมนั้นธรรมชาติก็อาจจะจะเตรียมการดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นปณิธานอุดมการณ์ของเรานะครับความเจริญของวิถีแห่งชีวิตมนุษย์นะครับได้พัฒนากันต่อไปนะครับผมขอมอบ ลำดับหลังจากนี้นะครับให้กับทางทีมวิทยากรนะครับนะฮะที่เตรียมมานะครับได้ดำเนินการนะครับตรงส่วนใดที่ต้องการนะครับ อุปกรณ์
ษาได้เองเลยนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือต่อไปยังห้องนะครับมีจุดตามห้องต่างๆ แล้วก็เอา เครื่องคอมพิวเตอร์ไปเสียบสายแลนแล้วก็ต่อเข้าทีวีหรือว่าต่อเข้าโปรเจคเตอร์อีกทีนึงนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่สอง บางทีไฟล์ไฟล์บางไฟล์จะหายไปแล้วก็มันจะ เข้าไม่ได้นะครับไม่บางทีก็ ไปแล้วไฟล์แอนตี้ไวรัสก็ไปลบ ไฟล์ .exe ซะเห็นเป็นไวรัสอย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆนะครับในเรื่องของการใช้แท็บเล็ต มันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ทั่วไป แต่มันก็ย่อส่วนลงมานะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้อาจจะเป็นลูกของคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าเล็กกว่าอาจจะเป็นลูกหรือหลานก็ได้ไม่แน่ใจนะครับแถวๆนี้แหละแล้วก็แอป แอปต่างๆนะครับ ที่เป็นพวก Play Store อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เราคงถ้าใครเคยใช้คงจะได้ยิน แต่บางคนก็อาจจะคุ้นแค่เกมนะครับ จริงๆแอปที่มีประโยชน์หรือว่าเขามาใช้ทำประโยชน์อะไรนะครับ ถ้าเราใช้ให้มีประโยชน์มันก็จะมีประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนใช้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะแนะนำน้องๆนักเรียนนะครับว่า เอ่อเกี่ยวกับการใช้งานจริงๆแล้วแท็บเล็ตนี่นอกเหนือจากเกมอะไรพวกนี้มันสามารถทำอะไรได้บ้างที่ มีประโยชน์แล้วก็ ทำเกี่ยวกับงานต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ
เล็ตที่มีราคาแพงสูงกว่านี้ก็มีเยอะยี่ห้อนะครับ เช่นพวก ซัมซุง นะครับ ไม่ใช่ Samsung Hero นะ นะครับ จะเป็นซัมซุงอีกยี่ห้อหนึ่ง
Samsung Galaxy
อ่าพวก Galaxy Tab อะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วก็จะมีอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ พวก Apple นะครับ พวก iPad iPhone อะไรประมาณนี้นะครับไอ้พวกนี้จะมีราคาแพง กับการใช้งานเยอะกว่านะครับ แต่แท็บเล็ตนี้ก็ถือได้ว่าเป็นคอมพิวเตอร์ย่อส่วนมาขนาดหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันใช้งานได้เทียบเท่ากับคอมพิวเตอร์นะครับ แต่แค่มัน มีแบตใช้งานได้น้อยกว่าแค่นั้นเอง นะครับ อ่ะมาดูกันต่อเนาะ สำหรับบนตัวนี้นะครับด้านบนตัวนี้จะมีปุ่มอยู่สามปุ่มเนาะ นะครับ อ่ะปุ่มแรกใครรู้บ้างว่าเป็นปุ่มอะไร ปุ่มเปิดอ่าปุ่มเปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน นะครับอยู่ นะครับ ถ้าเกิดเราอยากใช้งานมันเนี่ยเราก็สามารถกดปุ่มเนี้ยนะครับ แล้วอ่ามันจะมีโปรแกรมโผล่ขึ้นมาเนาะเราสามารถคลิกเพื่อเรียกใช้งานโปรแกรมที่เราเปิดไว้ได้ อ่านะครับ อย่างเช่นเปิดกล้องอะไรประมาณนี้ที่เปิดกล้องไว้อยู่ นะครับ อ่ะมาดูตรงนี้มันจะมีอยู่พอประมาณนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับ เราก็ใช้นิ้ว นะครับ เลือกนะครับเลื่อนมันนะครับ เพื่อจะเลือกว่าเราอยากใช้ตัวไหน นะครับ ให้เลือกเอาตัวหนึ่งนะครับ พี่ขอเลือกเป็นตัวที่สองแล้วกัน Bubble
หนึ่งแปด
หมวดอะไรเนี่ย ภาษาอังกฤษก็เนี่ย ภาษาอังกฤษ Integrity.
โอ้ยญี่ปุ่น
การวิเคราะห์ Object
โอ้ยในภาษาเอาไปอาเซียนลูกอาเซียน
อาเซียนเหรอ
อาเซียน
ญี่ปุ่นนี่มันอยู่ใน
โลก
งานและเทคโนโลยี
โอ้ยตายตาย
ญี่ปุ่นขึ้นตาแล้วนี่
ไม่มีแมสปิดปากปิดจมูก
เจ๊ดูดวงหาคู่ไหม เอาไง
รู้ดีเธอน่ะใจร้ายแต่ก็ไม่ไหวใจยอมรับ ก็รู้ดีเธอต้องผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง รู้ดีว่าต้องพอแล้ว แต่ก็ไม่เคยทำอย่างนั้น เหมือนตัวเราไม่เคยสำคัญ เจอทุกทีก็หลงทางไป เพียงสบตาเธอ วันเวลาย้อนคืนมา หัวใจดวงนี้ไม่หลาบจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเอง เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป เพียงสบตากัน วันเวลาย้อนคืนมา หัวใจดวงนี้ไม่ลาจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงมงายตักเตือนไม่เคยฟังกันเหมือนโดนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำมันต่อไปหัวใจเจ้ากรรมนั้นใสเฝ้าคอยทำร้ายตัวเองหัวใจดวงนี้ไม่ลาจำเหมือนโดนซ้ำๆแล้วสะใจหัวใจนี่มันงม